ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาแล้วเด้อไผอยากได้งัวท้องแล้วก็งัวแม่ลูกจากคอกของพ่อวงนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นมีมาให้พี่น้องนี่หลายตัวเลยเด้อครับทั้งงัวท้องแม่ลูกแล้วก็งัวสาวนะครับเนาะงัวก็จะย้ายกันอยู่พุ่นล่ะพี่น้องครับมีงัวขาวงัวแดงให้พี่น้องได้ชมนะครับเนาะพิกัดก็อยู่ที่บ้านเล่าโง่งตำบลบอระบืออำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อไผอยากได้งัวขาวหัวโล้นตัวใหญ่ๆเด้อครับตัวนั้นนะครับเนาะมีให้นะครับเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับบุญชูสิพาพี่น้องนี่ไปเบิ่งงัวเร็วๆกันเลยนะครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
มื้อนี้มีมาให้หลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวใดก่อนพ่อ
เอาตัวนี้แหละครับสาวทองแรกนี่แหละครับ
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกนะครับเด้อพี่น้องมันอาจจะเขายาวซื่อๆนะครับเด้อแต่ว่าบ่มีกันนะครับเนาะเป็นงัวทองแรก
ครับ
ท้องกับพ่อได้ครับเดี๋ยวนะมีใบอยู่นะครับท้องกับมาทาดอเด้อครับพี่น้องครับ
4 เดือนกว่าแล้วครับ
4 เดือนกว่าแล้วนะครับทับวันที่5 เมษายน66กำหนดคลอดกะ10 กุมภาพันธ์67นะครับพี่น้องครับเอางัวจะออกเป็นสีนวลๆนะครับเนาะสูงกะเบียดเบียด150ผุนนะครับใส่ใหญ่อยู่นะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่เลยล่ะตัวนี้นี่เด้อท้องกับมาทาดอตำหนิมีตรงไหนบ่ครับ
ตำหนิบ่มีเด้อครับ
บ่มีนะครับเนาะ
บ่ครับ
นี่นะครับเด้อเอาตัวนี้พอเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้ 40,000 ครับผม
อันนี้เปิดไว้ 40,000 ถ้วนๆนะครับพี่น้อง40,000 ถ้วนๆนะครับเนาะเลือกเอานะครับต่อรองได้นะครับส่งฟรี
100 กิโลครับ
100 กิโลนะครับ 40,000 ถ้วนเบอร์โทรศัพท์ครับพ่อ
082 ครับ
ครับผม
300
ครับ
1538 ครับ
082-300-1538 ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
บ่มีตำหนิหรอกครับ
นี่นะครับเนาะเลือกเอาตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับเปิดไว้ 40,000 ถ้วนๆนะครับเนาะนี่เบื้องท้ายยางนะครับเดี๋ยวสินำเบื้องทางนี่พวกนมนี่บ่มีติ่งหรอกครับผม
บ่ครับ
จอดกันพ่อป่ะนี่นี่นะครับเด้อแต่เบื้องทางนี่เบื้องสีชัดๆนะครับเนาะนี่นะครับพี่น้องครับเอาตอนแล้วเอาหลุดซี่รอดซี่ได้เท่าไหร่นะครับก็ถามเบื้องเอาเด้อครับเด้อเบอร์โทรอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับตัวใหญ่ตัวยาวด้วยนะครับเนาะเอาเลือกเอาสูงเจินเถินนะครับผู้ใดอยู่ไกลๆกับมาเบิ่งตัวจริงอีกที่หนึ่งครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อเอา 40,000ถ้วนๆนะครับ
ไปลูกไปยางมือ
เดินลูกเดินเดิน นี่ นี่ตัวแรกตัวใหญ่ๆเลยนะครับตัวจริงๆนี่พี่น้องครับนี่ ตัวที่สองพอจะเอาตัวไหนครับ
เอาอีโลนนะครับ
เอาอีแม่โล้นใหญ่นี่เนาะ
ครับผม
นี่นะครับเด้อตัวแม่โล้นใหญ่เดี๋ยวใครอยากจะได้นะครับเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกันเอาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่40,000ถ้วนๆตัวบอกใหญ่ ตัวนี้โล้นใหญ่นะครับเด้อ โล้นใหญ่เลยนะครับเนาะ มันท้องสิออกติพอนี่
ยัง
ไม่แยกลูก นี่นะครับเด้อ
มันก็ได้
ตัวนี้ท้องก็พอได้ครับ นี่นะครับเด้อตัวนี้ท้องกับ ปอเช่นะครับเนาะท้องปอเช่นะครับพี่น้อง
อย่ามาพี่อย่ามาพี่
นี่ปอเช่นะครับเนาะ
มากองขา
เดี๋ยวให้พอเราจับงอไว้ให้เบิ่งดีๆกันนะครับเด้อ
ทด
ท้องปอเช่ทับวันที่29พฤษภาคม66นะครับเนาะกำหนดคลอดกับวันที่4มีนา67นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นง้อหัวโล้นธรรมชาติตัวขาวตัวใหญ่บักคักเลยนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง
ไป
นี่นะครับปล่อยเลยพอวันนี้ออกไป นี่ออกแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เอาพอไว้ด้านข้างอีก
มาลูกมาอย่ามาอีกอย่ามาอีก
มาอีกมาอีกไว้ให้เห็นสีชัดๆนะครับเนาะ ตัวนี้ขาวใหญ่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวผมอวยเบิ้งงวดีๆกัน เดี๋ยวนะครับเด้อจะได้เห็นสีชัดๆนะครับเนาะ
เดี๋ยว
เอาพอไปเลยไปเลยก็ได้
มาลูกมาอวยอวย
นี่นะครับเด้อไว้ให้มันยืนขวางแดดทั้งนี้พอ
มา
เห็นชัดๆเดี๋ยวได้พี่น้องมันเห็นชัดปะ
หยับมาอวยมา
นี่นะครับเอาตัวนี้ท้องกับปอเช่นะครับเด้อลูกที่ได้พอนี่
ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้องตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับตัวจริงๆนี่สูงนี่150กว่าพุ่นละครับลูกที่สองเนาะขาวใหญ่ลึกหล่นธรรมชาติหูสั่นผู้ใดหาบรามัน งัวขาวตัวใหญ่ๆอยู่นะครับลูกที่สองประกันทองให้ตัวนี้พอเปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้44,000ครับผม
อันนี้44,000นะครับพี่น้องครับอันนี้ประกันทองให้กับปอเช่ขอขาแข้งขาดำปล่อยเลยครับอันนี้ขอปล่อยเลย นะครับเนาะเดี๋ยวสีเบื้องทางนี่นะครับนี่เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเด้อ44,000นะครับเนาะตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ150กว่า นะครับเนาะนี่ ตัวบักยางใหญ่44,000ขอขาแข้งขาดำนะครับเด้อ หูสั่นๆบรามันนะครับมื้อนี้งัวขาวมาหลายครับผู้ใดมัก งัวขาวนี่สนุกเลือกเลยครับคลิปนี้นะครับเนาะ นี่เด้อ นี่ใช้เบื้องหน้าตานะครับเนาะ หน้าตาเบื้องแข้งเบื้องขานะครับ นี่นมบ่ติงนะครับผม
บอครับบ่มี
หางบักใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่คักๆนะครับเด้อตัวจริงๆนี่พี่น้อง44,000อันนี้พอบอกผิดวะนี่
ครับ44,000ครับ
44,000นะพี่น้องครับเดี๋ยวเด้อผมหา จังหวะถ่ายก่อนนะครับเนาะ นี่ เด้อ นี่ แค่ท่านี่เบิ้งชัดๆนี่ท่านี่แหละ44,000เนี่ยพี่น้องเอาเบิ้งท่ามันยืนดีๆชัดๆหางบ่ดอกบ่แซมนะครับเด้อ ตัวนี้ตัวย่างใหญ่นี่ เบิ้ง นี่ ขาวใหญ่เลยนะครับเนาะเอา นี่นะครับตัวต่อไปครับผม
เอาแม่ลูกครับผม
นมบ่ติงนะครับรีบบ่มีปัญหา
ครับ
วันนี้เป็นแม่ลูกงัวขาวด้วยครับพี่น้อง ต่อไปเป็นแม่ขาว บดนะครับเนาะนี่ลูกน้าๆนี่แหละครับพี่น้อง อันนี้แม่เพิ่นอยู่นี่เนาะพ่อ
ครับ
อันนี้ลูกของพ่อใดบุ
มัน
นี่
เพิ่นทับมาจากไหนบุนะครับ
อันนี้ลูกกะสิใส่เอ้ยแม่กะสิใส่140ได้แล้วล่ะพี่น้องครับนี่ แม่ใส่140นะครับเนาะ
มาลูกมา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเนาะ
อย่ามาอีกอย่ามาอีก
นี่ลูกตัวนี้ปล่อยเลยพ่อบัดนี้พอดึงตัวแม่ดึงตัวแม่ไปทางพุ่น
มาลูกมา
นี่นะครับเด้อ
มามามา
เอาตัวแม่ไปอยู่ทางหลังเดี๋ยวสิถึงชัดๆนะครับเนาะลูกจักเดือนละครับ
ลูกคือห่วยมันดิ8แล้วเด้อครับ
18 เดือนแล้ว
7 เดือน8 เดือนแล้วเด้อ
โอเคครับบัดนี้จอบัดนี้จอนี่ลูก 7-8 เดือนหนาบักไงเนาะครับเนาะลูกก็130ได้แล้วล่ะพี่น้องครับแม่ก็140นะครับเนาะใส่ แม่ท้องไปครับนี่
เพิ่นว่าทับมาแล้วเด้อครับ
ทับมาแล้วตะวานี่เอามาใหม่ๆอยู่ครับพี่น้องครับกับ
ผมตัว
บ่แน่ใจว่าจะติดไปนะครับพี่น้องเด้อทับมาแล้วล่ะเนาะ
ทับมาแล้วว่าซั่น
ทับโตหรือหลอดพ่อ
เพิ่นว่าทับตัวเลยครับผม
ทับโตนะครับเนาะเอาคู่นี่ใหญ่ๆนี่ใส่ครับนี่
ผมเปิดไว้47,000ครับผม
คู่นี่47,000พี่น้องครับเบิ้ง47,000ให้เบิ้งลูกตัวนี้พอเอาเลยล่ะครับผมนี่ถึงตัวละ20,000กว่าบาทนะครับพี่น้องครับนี่ได้หนานะครับได้ลูกนี่เป็นง้อโบดนะครับเนาะเงาแล้วก็แผ่นหลังแตกนะครับเนาะ นี่คนหางใหญ่ๆนะครับ นี่47,000นะครับ หางไม่ดอกไม่แซมพอเอาเลยพี่น้องครับเอ้า สิพาเบิ้งทางนี้ที่เบิ้งหน้าแม่กับลูกนะครับเนาะนี่เบิ้งทางนี้บัดนี้พี่น้อง47,000ลูกนี่หนางามนะครับเด้อพี่น้องครับขอบหูดำๆนะครับเบิ้งแผ่นหลังนี่47,000เอาได้คู่งามผู้ใดมักง้อขาวนะครับเนาะ
ลูกบดนะครับ
บดนะครับเด้อลูกแม่เป็นเครื่องอมนะครับเนาะนี่ แข็ง นี่นะครับเด้อลูกงาม47,000เอาต่อเอาพี่น้องครับพ่อเอาเลยล่ะ มันตัวใหญ่เด้อครับเด้อตัวงามพร้อมนะครับเนาะนี่นะครับเด้อเอาเลือกเอาโคนหางกันใหญ่ๆ ตัวนี้เด็ดเลยครับ นี่นะครับ47,000พี่น้องเบิ้งมุ้งไกลๆนี่ครับเด้อเอา
47,000ครับผม
ยังเหลืออีก3ตัวอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ้งกันนะครับเนาะ นี่โอ้โหเลยนะครับเนาะ47,000นี่เอาพอต่อไปตัวไหนครับ
เอา แม่ท้องครับ
แม่ท้อง หุ่นตัวนั้น44,000ตัวบักไงตัวสีผ้าไปเบิ้งแม่ท้องทางนี้นะครับ หัวท้องมีมาให้หลายตัวแล้วครับพี่น้อง เอา นี่เด้อ ตัวนี้ก็ใส่140กว่าอันนี้ทองกับช็อกโกแลตนะครับเด้อโอเคแล้วพอไปเลยไป ทองกับช็อกโกแลตทับวันที่10 ทับวันที่10แม่นใบนี้ป่ะพ่ออันนี้ประกันท้องป่ะนี่
ครับ วันที่10
10 สิงหา
สิงหาเนี่ยไหมครับ
10 สิงหาตอนนี้กันยา
ครับ
นะครับเด้อเอา
มันก็ได้เดือน
ได้เดือนหนึ่ง
ครับ
อันนี้ตรวจท้องไหมครับนี่
ยังเนี่ยครับ
โอ้ยังท่านได้ตรวจเนาะครับเนาะนี่ทับไว้นะครับกำหนดคลอดอีก20 เดือนพฤษภาปี67อ่ะตัวนี้งัวทับไว้นะครับพี่น้องครับ
ทำไว้
สูง140กว่านะครับเนาะ ให้ลูกจักโตแล้วพอ
ลูกตัวที่สองในท้องครับผม
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับเด้อ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ผมเปิดไว้ 28,000ครับ
อันนี้28,000เด้อครับพี่น้องครับ28,000อ่ะตัวใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ28,000นะครับเนาะ เอาพอดึงหนังทางนี้ไปนี่
มาลูกมาอวยไหมเพิ่นมึงกันนะ
28,000นะครับเนาะอ่ะเลือกเอานะครับ
ยังมันดีๆยังมันดีๆ
นี่นี่โอเคครับผม นี่28,000นะครับเนาะ
ครับ
นี่ ครับไฟเลยนี่นะครับ28,000ตำหนิบ่มีเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่เบื้องด้านข้าง อ่ะชัดๆนะครับเนาะนี่28,000นะครับเอาเลือกเอาพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดนะครับเนาะ อ่ะเครื่องอมนะครับ อ่ะ
เดินลูกเดิน
เดินเดินลูกเดิน
เดินมา มา
เดิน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  โอ้โหเฉียงเฉียงได้พี่น้องครับ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไป
ครับผม
ต่อไปตัวใดวะ
เอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงร้องเหมือนกันนะ
งัวสาวเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับวันนี้ อ่ะงัวสาวเพชรบ้านแพง
ครับ
ตัวนี้งัวสาวน่ะอายุปีไปมั้งปีละมั้งเนาะ ปีไปพอ
9 เดือนนี่แหละครับ
9 เดือนนะครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นสีแดงๆสีกาแฟด้วยครับพี่น้องครับบดบดเข้มๆดำมืดหูเลยนะครับ
ครับ
บดทั้งตัวสูงนี่ก็430กว่า นะครับคือตีต่ำๆไห้นะครับนี่ ลูกพ่อไหนพ่อนี่
มันลูกพ่อไหนผมก็บ่ฮู้นี่มัน
อันนี้ไม่ทราบพ่อนะครับเนาะเอาเปิดเท่าไหร่พอตัวนี้
ผมเปิดไว้ 26,000ครับ
26,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้26,000ใครอยากจะได้แม่สาวนะครับเนาะบดบดไปเป็นแม่บล็อกกับตัวนี้นะครับเด้อ26,000คือหูแต่ว่าตัวนี้
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงหูเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อคลิปนี้พ่อใหญ่บงไม่มีงัวซิ่งนะครับพี่น้องครับ มีแต่หูหูเลยนะครับเนาะ นี่นะครับโอ้คนหางใหญ่ตัวนี้พี่น้อง
นี่นะครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาย่างเป็นเมืองกันนะลูกมา
บ่มีปานบ่มีดัง เอาเดินเดินเดิน
มามา
เดินเดินเดิน นี่ นะครับ นี่ อ่ะ นี่มาทางพี่ปะ
มาลูกมา
มาทางนี้ยังเห็นชัดทางนี้เดินไปเลยขวาไปเลยเดินไปเลย
ครับ
ขวาไปทางคุณปะ เอาไปทางพุ่นเดินวนไปทางพุ่น นี่อยากให้เบิ่งทางนี่เสือกๆ ไปฮะนี่อ่ะนี่แหละ 26,000 พี่น้องครับตัวใหญ่อยู่เด้นะครับเนาะเอาพอหอมแก้มมันเหมือนกันนะ
มีบักขี้พร้อมตัวครับ
<laughs> นี่ก็เล็กก็เล็กพี่น้องครับมีบักขี้พร้อมแถมเลยเด้พี่น้องนั่น แต่สิพาเบิ่งตัวต่อไปครับ
เหมือนเราครับ
ตัวนั้นเด้
ตัวนั้นเอาจงไว้แต่แนวใช่ครับ
จงไว้เห็ดแนวซะพี่น้องครับโอ้นี่นะครับเด้อคือว่ามื้อนี้มีให้กับหัวโตนี่นะครับเนาะ
ครับ
อยากได้ตัวนั้นครับผู้ใดอยากได้มาเอาได้อพี่น้องครับบ่ต้องให้เราเห็ดแนวดอกเอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม